ครับผมสวัสดีครับสมาชิกเป็นการลงตึงประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับคนอื่นก็พอได้ครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่เลท ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอื่นๆในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่ในนั้นสมมติอังกฤษซอนสโตนแพนโทฟี่นะครับ แข่งเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมสต็อกปอร์ตกับวีแกนเป็นการแข่งขันของกลุ่ม A นะครับสต็อกปอร์ตแข่งรายการนี้ไปสองนัด มีสามแต้มนะครับส่วนวีแกนนะครับ ก็แข่งไปสองนัดยังไม่มีแต้ม เจอกันเกมนัดล่าสุดกินกันไม่ลงเจ้าไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูผลงานฟอร์มนัดล่าสุดทั้งสองทีมเจ้าบ้านสต็อกปอร์ตนะครับแพ้ทีมลูตันทาวไป ศูนย์สาม ส่วนวีแกน เสมอทีมเอ็กเซเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูผลวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับมาดูผลงานฟอร์มห้านัดล่าสุดทุกรายการของสต็อกปอร์ตนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งส่วนวีแกน ชนะสามชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ เจอกันโดยรวมมองผลงานด้านหลังไป แน่นอนครับวีแกนดูดีกว่าราคามาที่ทีมเจ้าบ้านสต็อกปอร์ตต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนมองผลงานตามฟอร์มช่วงนี้ถือว่าสต็อกปอร์ตดูผลงานดูดีกว่า จากฟอร์มห้านัดทุกรายการเก็บชัยชนะได้สี่เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนวีแกนก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากสี่นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครติดต่อกันมองแล้วจากการเจอกันวีแกนดูดีกว่ามองแล้วบอลออกได้สามหน้านะครับ ผมชอบบอลรองครับลองวีแกนในราคาครึ่งลูกผมว่าไม่น่าถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอ ฝากจุดที่กดติดตามด้วยครับที่ได้พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ